ถ้าพูดถึงรถอายุมากปีแล้วต้องการไปคาราวาน ไปที่ไหนได้บ้าง จั่วหัวข้องี้ก็บอกว่าคนฟังก็บอกเอาอีกแล้วไอ้บอกอนี่มัน บูลลี่รถเก่าอีกแล้วนะครับ ความจริงก็คือความจริงครับครูท่านหนึ่งบอกไว้ หลักธรรมะ นะครับก็คือความจริงถ้าทุกอย่างพูดความจริง แล้วคนที่ฟังรับรู้ถึงความจริง ก็จะต้อง เข้าใจการอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้อย่างแท้จริง รถที่อายุเยอะ ยี่สิบ ปีต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีมันก็ ยี่สิบ ปีครับ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ก็ต้องเดินทางอย่างเหมาะสมในเทคโนโลยีของรถนั้นๆ เวลาเดินทางไปคาราวานในต่างประเทศหรือที่ไหนก็ตาม ก็ต้องดูด้วยว่าจะไปที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรไปกับใคร ไปเป็นกลุ่มกวนเพื่อนฝูงพูดกูพูดมึงได้ตบหัวฮาลั่นกันได้หรือ มองซ้ายมองขวา ไม่รู้จักกันเลย แล้วก็ไปร่วมทริปร่วมกวนกัน แบบคาราวานในต่างประเทศ เส้นทางที่รถอายุเยอะๆจะเดินทางได้นะครับบก.บอกได้เลยว่า มันก็ต้องเลือกเส้นทางว่าเส้นทางไหน ในคลิปนี้นะครับไม่ใช่รถบก.นะครับแต่รถบก.ก็มีคันนี้อยู่รู้ศักยภาพมันดีอยู่นะครับ ดี โฟร์ ดี เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ สี่ เกียร์ บก.ใช้อยู่นะครับทุกวันนี้ก็ใช้อยู่ นะเวลาบรรยายพวกนี้เนี่ยครับ บรรยายได้ถึงแก่นแท้เลยว่ารถยนต์มันมีศักยภาพแค่ไหนไม่ได้มโนโซเชียลหรือว่า นั่งเทียนมานั่งอธิบายให้ฟังเพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจจึงไม่ขายไปนะครับสปอร์ตไรเดอร์ไม่ขายผมบอกเมียผมว่าผมจะเอาไปรถครู รถอาจารย์ ให้รู้ศักยภาพมันจะได้เวลาเอาไปซ่อมเนี่ยครับมันจะได้รู้มันจะได้สาแก่ใจว่าโอ้โหรถมันจอดอู่อีกแล้วมันซ่อมเรื่องนี้ซ่อมเรื่องนั้น ไอ้ Civic สองศูนย์ศูนย์สี่อีกอีกคันหนึ่งนะครับ Dimension เครื่อง สองพัน ก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่นะครับที่บ้านมีรถอายุเยอะยี่สิบสองปีเนี่ยสองคัน เก็บไว้นะครับเก็บไว้ซ่อมซ่อมไว้ขยี้ใจตัวเองว่าอ๋อเสียอีกละเสียอีกละเสียอีกละมันเป็นภูมิปัญญาผมสองคันนี้ผมบอกเมียผมว่าเก็บไว้มันเป็นปริญญาโทสำหรับผม นะครับจบปริญญาตรีมาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ปริญญาโทปริญญาโทเรื่องการดูแลรถเรื่องการซ่อมรถเก่า อ่ะเข้าเรื่องครับ รถที่อายุเยอะ เดินทางให้เหมาะสมกับเส้นทางเส้นทางที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่จะเดินทางนะครับไม่มีภูเขา รถอายุเยอะมันจะแพ้ภูเขา แพ้การดันขึ้นเนินยาวๆแบบคาราวานไปคันเดียวไม่มีปัญหาครับไต่ไปครับห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบนะครับสิบโลพักยี่สิบโลพัก นะครับไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาไปคาราวานรถสิบห้าคัน ไปได้เหรอครับผมเกรงใจคนอื่นมันมีจุดเกรงใจครับคนอื่นเขาออกรถรุ่นใหม่ๆเอารถเก่าไปร่วมกับรถใหม่ตายนะครับรถเก่าเหนื่อยเลยนะครับรถเก่าบอกฟังแล้วอารมณ์ขึ้นนะครับเดี๋ยวเชนเกียร์สู้เลยนะครับ เขาขับสาม สี่เกียร์สี่เกียร์ห้ารถเก่าขับสองขับหนึ่งโอ้โหแย่แล้วนะครับขับเกียร์สองขับเกียร์หนึ่งนี่แย่แล้วนะครับมันไม่มีทางตามกันทันเจอโค้งขึ้นเขานะครับหักฉากหักศอกคนอื่นเข้าไปเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์สี่เกียร์ห้าพุ่งไปนู่นแล้วจนเจอโค้งถัดไปไอ้รถ รุ่นเดิมนะครับ สับสองยังโอ้โหแย่ถึงขั้นสับหนึ่งเลยสะอึกก็มีอีกนะครับก็มีอีก เส้นทางที่เหมาะสมไม่ควรไปแดนภูเขานะครับพูดง่ายๆอะไรที่เป็นแดนภูเขาหลวงพระบางนี่ก็ภูเขานะครับขึ้นเขาเนี่ยเส้นเนี้ยเขา นะครับรถมันจะหมดแรงและเหนื่อยนะครับจะเหนื่อย นะตอนจองคาราวานมาอยู่คันที่สองนะครับแต่พอขับคาราวานไปอยู่คันท้ายสุดเลยเพราะคันอื่นแซงไปหมดแล้วเขาทนไม่ไหวครับนะครับเขาต้องขออนุญาตแซงนะครับคุณอย่าลืมนะครับว่าความเหนื่อยของคนที่ขับรถแรงกว่าแล้วต้องไปตามรถคันที่ช้ากว่าเนี่ยโอ้มันเหนื่อยเหนื่อยนะครับเมื่อไหร่มันจะขึ้นไปว่า ไม่ทนไม่ไหวขออนุญาตแซงขออนุญาตแซงไม่งั้นในคันที่ตามเครียดนะครับเครียดเลยนะครับเพราะว่าต้องคอยเบรกคอยเบรกคอยเบรกขึ้นเขาต้องมาคอยเบรกคอยเบรกสู้ความชันมันมาเบรกสู้ความชันไม่ได้ข้างหน้าก็โล่งถึงโคตรโล่งเลยนะครับมันน่าจะกดไปได้แต่รถคันข้างหน้ามันเป็นไอ้เข้ขวางคลองไว้มันก็ไปไม่ได้ ทางที่ไปยังเหมาะสมนะครับถ้าเป็นคาราวานเนี่ยทิพย์วังเวียงเมืองเฟืองเนี่ยอู้ไปได้สบายออกจากเวียงจันทร์ตีทางด่วนขึ้นไปภูเขาไม่มีสักลูกนะครับขับส่วนใหญ่ก็ลาบๆทางเรียบๆไปไปได้ครับอันนั้นไปได้ไปได้สบายเลยนะครับไปได้สบายไปกลุ่มไปกวนคาราวานก็ได้ ไป เวดานังฮอยอันได้ไหมได้นะครับเวดานังฮอยอันนะครับตัดภูเขาข้ามประเทศลาวบางๆไม่สูงมากนะครับแล้วก็ข้ามไปประเทศเวียดนามไปทะเลทรายมุยเน่ได้ไหมได้นะครับไปทะเลทรายมุยเน่ได้เพราะอะไรขับข้ามลาวไปทางอัตตปือไปออกด่านนู่นนะครับชายแดนลาวแล้วไปขับในเวียดนามขับในเวียดนามก็คันคานเต่าเต่าหกสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบตามไกด์มันว่านะครับเพราะว่ากฎหมายเวียดนามความเร็ว คุมเข้มมากนะครับรถอะไรก็ไปได้นะครับรถห้าสิบปียังขับในเวียดนามได้เลยผมบอกได้เลยครับเพราะมันขับห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบนะครับประมาณนี้ตลอดนะในเวียดนามแทบจะไม่มีได้ได้เค้นอะไรเลย แต่ถ้าขึ้นเขาก็เหนื่อยหน่อย นะครับขึ้นเขาก็เหนื่อยหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาจะเดินทางนะครับรถที่มีอายุเยอะนะครับก็หลีกเลี่ยงเส้นทางทางป่าทางเขาก็หลายเส้นทางก็ไปได้จริงๆเส้นตรงนี้หลวงพระบางก็ไปได้สปอร์ตไรเดอร์ของผมก็ไปได้นะครับแต่คุณต้องรู้ข้อจำกัดของมันก่อน ส่วนใหญ่แล้ววิธีการคุณรู้ว่ารถของคุณเนี่ยคุณมั่นใจขนาดไหนคุณมาลองในประเทศไทยเลยครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ไปปลายแล้วคุณก็ต้องเอาธรรมะเข้าสู่ใจคุณด้วยนะครับว่า ความรู้สึกมันจริงๆไม่ใช่คุณบอกหูเข้าข้างรถตัวเองว่าโอ้ยรถนี่ฉันไปได้ไปได้อืดก็แปลว่าอืดคุณรู้จากเท้าของตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าเหยียบเข้าไปขนาดนี้มันไม่ขึ้นนี่นะครับและไอ้รถคันข้างหลังเนี่ยมันมาต่อท้ายคุณก็แสดงว่ามันอืดนะครับคุณเป็นหัวขบวนคุณก็เลดูกระจกคุณก็รู้สิครับยาวเหยียดเลยนั่นนะครับนะเขาอยากจะแซงเต็มที่แล้วก็นั่นหมายความว่า เส้นสภาพเส้นทางเชียงใหม่ปายแม่ฮ่องสอนเนี่ยรถคุณเป็นยังไง ฟังมาถึงตอนนี้ก็ยั่วอีกแล้วยั่วอีกแล้วนะครับ รถที่อายุเยอะนะครับ ก็ไปในเส้นทางที่ เหมาะสมนะผมว่านะครับเหนื่อยครับเชียงใหม่ปายนี่ก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเลยนะครับปายไปแม่ฮ่องสอนเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยครับเธอพังเลยครับผมมีนะบางคนเนี่ยผมบอกว่าพี่ครับพี่จะไปเวียดนามกับผมเนี่ยนะครับไปซาปากับผมเนี่ย ผมรบกวนพี่เขาโอ้ไม่มีปัญหาหรอกไปได้รถเขาดูแลอย่างดีโอเคครับพี่พิสูจน์ตัวเองหน่อยนะครับผมพี่ขับ เชียงใหม่ไปม่องไปไปแม่ฮ่องสอนหน่อยครับผมเขาก็ไปทดสอบของเขาจริงๆจังๆนะ นะครับเขาก็เชื่อบกนะครับเครื่องพังครับผม เครื่องพังเลยเขาบอกบกเครื่องผมพังแล้ว ก็ ผมก็หนังตาแทบไม่กระตุกเลยผมก็รู้อยู่แล้วครับดูสภาพปีรถของพี่แล้วมันก็น่าจะพังอะครับผมนะครับรถไปวัดไปตลาดไปบิ๊กซีไปโลตัสไปแมคโครแล้วอยู่ๆมาดันขึ้นดอยอย่างนี้ไม่พังก็ให้มันรู้ไปนะครับ คุณลองจัดเพื่อนสักสองคันเนี่ยคันหนึ่งเป็น Raptor วี หก นะครับอีกคันหนึ่งเป็น Revo แล้วอีกคันหนึ่งเนี่ยเป็น Sport Rider รุ่นเนี้ยนะครับหรือรถไล่เลี่ยรุ่นรุ่นเดียวกับอันเนี้ยนะครับอายุประมาณยี่สิบกว่าปีเนี่ยแล้วคุณจัดกรุ๊ปสามคันไปด้วยกันนะครับ นะเอา Raptor นำหน้าเลยนะครับแล้วก็ Revo ตามมานะครับแล้วคุณลองตามเขาดูบอกบอกเพื่อนเลยนะเฮ้ยมึงขับเต็มที่เลยนะมึงไม่ต้องเกรงใจกูเดี๋ยวกูขับตามให้ทันแค่นั้นแหละครับผม ความร้อนขึ้นทะลุเลย รถยนต์เนี่ยนะครับมันต้องรู้ว่าเส้นทางจะไปตรงไหนนะครับไอ้เรื่องดูแลรถเนี่ยผมเข้าใจนะครับบางคนก็ดูแลบอกดูแลอย่างดีดูแลอย่างดีผมพูดตรงๆเลยนะโกหก ไม่ได้ดูแลอย่างดีหรอกครับพูดตรงครับโกหกครับมันไม่ได้ดูแลทุกชิ้นส่วนผมเนี่ยเพิ่งไปยกเครื่อง Sport Rider มาเนี่ยนะครับคุณรู้ไหมว่ารถรุ่นนี้ มันมี oil น้ำมันเครื่องที่ฝังอยู่ข้างในด้วย บางคนไม่รู้แล้วบางคนก็ไม่เปลี่ยนของผมนี่รถยี่สิบสองปีเพิ่งรื้อมาครั้งแรกนะ มันใกล้แตกใกล้รั่วถ้ามันแตกรั่วน้ำกับน้ำมันเครื่องมันจะ featuring กันเลยนะครับเกิดเป็น น้ำโคลนนะครับ ช่างยังบอกเลยโอ้โหใกล้เวลาเนี่ยมันเริ่มมาเริ่มแล้วบางคนก็บอกเอาเหรอก็สภาพภายนอกมันยังดีอยู่โอ้โหถ้าใครคิดอย่างนี้นะครับสภาพภายนอกมันยังดีอยู่นะจบเลยนะครับคุณเปิดฝากระโปรงขึ้นมาชี้เลยครับมีอะไรที่อยู่ในเครื่องคุณในยี่สิบสองปีบ้าง ถ้าบอกว่าไดชาร์จยี่สิบสองปีซ่อมบำรุงยังไงอ๋อไม่มันยังดีอยู่ดูด้วยตาหม้อน้ำหม้อน้ำก็ดีอยู่ยี่สิบสองปีผมล้างมาแล้วนะอ๋อก็เอาของเก่ามาล้างมันก็ยี่สิบสองปีอยู่ดีแหละนะครับผมแล้วท่อน้ำก็ยังนิ่มอยู่นะยี่สิบสองปีแล้ว โอ้ นะครับผมถึงบอกแล้วไงว่าถ้าธรรมะมันไม่กระแทกใจคุณคุณก็ไม่ยอมรับตัวเองแหละนะครับทุกอย่างมันยี่สิบสองปีมันไปวัดไปตลาดไปบิ๊กซีไปโลตัสไปแมคโครได้แต่มันไม่สามารถที่จะขับยาวๆไกลๆได้เชื่อผมนะครับผมนี่ผ่านมาเยอะแล้วนะครับคนที่บอกว่าใช้รถสามปีมาไม่เคยมีปัญหาเนี่ย มันมาไม่ถึงชายแดนเนี่ยเยอะมากนะครับขับจากกรุงเทพมายังไม่ทันไรพังที่แพร่หัวฉีดพังบ้างไอ้นู่นพังบ้างไอ้นี่พังบ้างนะครับมันไม่เคยห่อมาไกลขนาดนี้เลยนะครับแล้วอยู่ๆบางคนนี่อัดมาวันเดียวด้วยนะกรุงเทพห้วยโกนกรุงเทพเชียงของนะครับนั่นแหละครับผมงานงอกเลยครับแล้วมาบอกว่าเออเออพอมีเวลาให้ซ่อมไหม พรุ่งนี้ออกด่านกี่โมงก็ออกแปดครับผม รอหน่อยไม่ได้เหรอถามอีกยี่สิบสามสิบสี่สิบคนที่ยืนตรงนี้เขาจะรอไหมเขาก็คงไม่รอนะครับเพราะว่าตีสี่เขาก็ตื่นเตรียมพร้อมตื่นเต้นอยากจะไปคาราวานแล้วทำไมต้องมานั่งรอนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องตัดสินใจตัดสินใจทำยังไง ซ่อมเดินหน้าต่อถูถูกังกังยอมไปไปพังในต่างประเทศงานงอก นะครับงานงอกเสียเวลามองตากันปิบๆผมก็พูดหลายครั้งแล้วก็หาว่าผมบูลลี่ ไม่มีใครถามผมเลยว่าผมผ่านอะไรมาบ้างในคาราวานต่างประเทศผ่านรถเก่าพังมากี่คันผมไปเล่ามันก็เหมือนไปยีเขานะครับไปขยี้เขานะครับไม่ให้เกียรติเขาผมเจอมาเยอะนะครับไม่งั้นมานั่ง พูดเป็นคลิปได้เป็นวันๆอย่างเงี้ยนะผมยืนบรรยายเรื่องรถเสียรถพังเนี่ยนะครับสามวันยังไม่จบเลยครับผมสะสมมาจากคาราวานต่างๆต่างๆต่างๆรถใหม่ๆผมนึกบอกไงว่า ห้าปีเนี่ยมันไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะครับไม่ต้องดูแลอะไรเลยนะครับไปศูนย์บริการยกกุญแจให้เขามันใหม่หมดทุกอย่างพลาสติกไม่มีกรอบนะครับทุกอย่างใหม่สดซิงซิงดึงดึงเด้งเด้งเลยนะครับแต่พอรถ แต่พอรถอายุเยอะๆไอ้นั่นก็กรอบไอ้นี่ก็เตรียมหักแตะไอ้นี่ก็โอ้โหแตกคามือเลยโยกไอ้นี่หน่อยเอาหักอีกโอ้ยพลาสติกนะครับที่มันอยู่ในเครื่องเนี่ยนะครับไอ้ตัวนั้นละช่างยังกลัวเลยครับแตะปุ๊บเป็นแตกแตะปุ๊บเป็นแตกอ้าวซ่อมมาซ่อมไปไอ้ช่างเก่ายัดเข้าไปให้ใส่กาวให้นะครับไอ้ช่างที่ใส่กาวเนี่ยครับจริงๆมันก็มีสาเหตุแหละนะครับเจ้าของรถบางทีก็เป็นสาเหตุดันไปบอกเขาประหยัด นะครับประหยัดประหยัดเพื่ออะไรครับก็เพื่อ ปะเก็นไม่ต้องนั่นใส่กาวได้ไหมได้นะครับเราไม่ซื้อปะเก็นใหม่คือประหยัดตั้งแต่แรกช่างเขาเห็นว่าโอเคเจ้าของรถประหยัดถ้างั้นก็เอา อะไรแปะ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 ถูถูไถไถรับตังค์แล้วให้ออกออกจากอู่กูไปก่อนปะนะครับมันจะได้ง่ายนะครับวิธีการเล่นรถอายุเยอะเนี่ยมันต้องมีนะครับมันก็มีมันต้องดูแลให้ถึงจริงๆอ่ะกลับเข้าสู่เส้นทางนะครับเลือกเส้นทางที่เหมาะสมนะครับที่ไม่ค่อยมีแดนภูเขาอ่ะไปได้หรือไปกับกุ๊บกับกวนทั้งคณะพศ เดียวกันรุ่นเดียวกันไปได้อย่างนี้นะครับขับไปเลยครับเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบชิลได้ทั้งวันอย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับเขาเที่ยวกันเขาเที่ยวกัน ไปถึงบ่ายเราก็ถึงเย็นเนี่ยได้อย่างนี้ได้นะครับถ้าเวลาไม่ใช่ปัญหานะครับอ่ะโอเคครับพูดคร่าวๆไว้แค่นี้ครับพูดไปพูดมาคนก็เริ่มหมั่นไส้เพิ่มอีก แต่มันก็จำเป็นต้องพูดครับผม สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศลาวเมียนมากัมพูชาเวียดนามจีนกินหรูอยู่สบายสไตล์ วี ไอ พี คาราวานร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวานเช็คตารางการเดินทางได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด